คลิปนี้ทุกคนจะรู้แน่นอนครับว่า ski mask นั้นมันหาง่ายมากๆ สวัสดีครับทุกคนผมฟิล์มนะครับสำหรับใครที่อยากได้ ski mask แบบราคาเบาๆ ถูกๆ แล้วก็หาง่ายๆนะครับ คือ ski mask ของ GQ นั่นเองครับทุกคน ราคาเบาสุดๆเลยครับทุกคน แล้วมันมีแบบว่าให้เรา test เนื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยของ GQ หาซื้อได้ง่ายมากๆ ที่เซเว่นใกล้บ้านทุกคนเลย นี่ ski mask ที่ทุกคนตามหากันนะครับ นี่ บอกเลยว่าคุณภาพดีแน่นอนครับ มี reflect ข้างหลังด้วยนะฮะ นี่ คนต้องเก็บรายละเอียดดีๆนะ ที่เหลือตรงนี้เราก็ยัดเข้าไปข้างใน คือถ้าเราใส่ ski mask แล้วอะเราก็จะต้องใส่หมวกตรงนี้ด้วย ให้เลื่อนซิปลงมาให้ตรงกับโลโก้ไนกี้นะ ตรงหมวกอาจจะคุมประมาณนี้หรือว่าจะคุมแบบนี้ก็ได้ ให้ขอบของหมวกตรงนี้มาชนกับตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ จะใส่แบบนี้ก็ได้นะ แค่แบบเห็นใบหน้าแบบดวงตาจมูกแล้วก็ปากนะครับ ทุกคนอาจจะเคยเห็นฟิกนะครับเขาใส่แบบนี้เวลาขึ้นคอน